นี่กลับมาติดตามข่าวด่วนกันต่อนะครับทาง MetroTV นะครับคุณผู้ชมครับ 20:17 น.ในขณะนี้ยังคงเกาะติดเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นที่บริเวณแยกราชประสงค์ขณะนี้มีผู้บาดเจ็บจำนวนหลายคนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กันก่อนนะครับไปดูภาพจากหลายภาพหลายมุมทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพวิดีโอกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราซึ่งลงไปในพื้นที่แล้วด้วย
ค่ะได้เข้าไปถึงในพื้นที่นะคะแต่ว่าในขณะนี้ค่ะทราบว่ามีการนะคะป้องกันนะคะหรือว่านำประชาชนค่ะออกจากพื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพที่เกิดขึ้นกันค่ะ
ครับ นี่นะครับก็คือภาพของเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นนะครับที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บเป็นตัวเลขที่รายงานยืนยันออกมาแน่ชัดจากปภ.นะครับขณะนี้รายงานบอกว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดขณะนี้ จำนวน 55 นะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บ 80 คนนะครับเป็นตัวเลขที่ทางปภ.รายงานออกมานะครับ
ค่ะ ก็จะเห็นว่าในเหตุระเบิดครั้งนี้นะคะมีอยู่ที่บริเวณศาลพระพรหมนะคะที่ได้รับความกระทบกระเทือนด้วยค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะทางผู้สื่อข่าวของ MetroTV นะคะได้ลงในพื้นที่เข้าไปถึงในพื้นที่แล้วและได้ติดตามรายละเอียดข้อมูลนะคะมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะสวัสดีค่ะคุณมีนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมขณะนี้นะครับผมอยู่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะครับฝั่งโรงแรมเอราวัณนะฮะซึ่งเบื้องหน้าของผมเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ารุนแรงพอสมควรเลยนะครับ
เหตุการณ์
ซึ่งผมได้รับข้อมูลล่าสุดนะฮะก็คือมีผู้เสียชีวิตขออภัยครับ
ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตนะจากเหตุระเบิดครั้งนี้เนี่ย เบื้องต้นนะฮะอยู่ที่ประมาณ 12 คนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า แรงระเบิดเนี่ยได้กระจายไปที่บริเวณด้านหน้าของศาลพระพรหมเสียเป็นส่วนใหญ่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในบริเวณศาลพระพรหมเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าจุดอื่นนะครับผม
ค่ะ
ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตประมาณ 12 คนในขณะนี้ผู้ใหญ่
ครับล่าสุดฮะล่าสุดเบื้องต้นเท่าที่ตรวจสอบได้ครับคิดว่าน่าจะมีอีกฮะ
ครับ ครับในขณะนี้ผู้ใหญ่ในพื้นที่มีใครลงไปในพื้นที่บ้างครับ
ตอนนี้นะครับก็จะมีท่านพลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิรินะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็จะมีในส่วนของ ตำรวจ EOD แล้วก็พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจกองปราบนะครับแล้วผมได้รับรายงานเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ทราบว่าเดี๋ยว
ครับ
ท่านแต้มนะครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาของผู้ว่ากทมเนี่ยก็จะเข้ามาร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยครับผม
ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้ส่งผลโดยรอบในพื้นที่ยังไงบ้างครับมีการปิดกั้นอะไรยัง
ค่ะ และ
ขออีกทีนึงครับคุณกุลพัฒน์สิทธิ์นะ
ไงบ้าง เหตุการณ์ในพื้นที่ขณะนี้มีการปิดกั้นพื้นที่อย่างไรบ้างไหมครับ
อ๋อมีการเคลียร์พื้นที่ใช่ไหมครับผม
ครับ
ตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ทำการปิดการจราจรทั้งหมด4เส้นทางเลยนะฮะก็คือบริเวณคือจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องปิดการจราจรโดยปริยายนะครับแล้วในส่วนของห้างสรรพสินค้าแล้วก็โรงแรมใกล้เคียงเนี่ยตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ประสานตรวจสอบแล้วก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาเมื่อสักครู่นิดนึงว่าพรุ่งนี้รัฐบาลคสช.เนี่ยอาจจะมีคำสั่งให้สถานที่ราชการปิด1วันครับผม
ค่ะ
ครับ
และสำหรับในตอนนี้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในพื้นที่มีการส่งที่โรงพยาบาลครบเรียบร้อยจำนวนทั้งหมดแล้วไหมคะยังมีผู้บาดเจ็บคงค้างอยู่ที่พื้นที่ไหมคะ
ตอนนี้นะฮะผู้บาดเจ็บตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ลำเลียงส่งไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียงคือโรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่เกิดเหตุพอดีแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งอยู่ถัดไปประมาณ2
ค่ะ
กิโลครับตอนนี้ไม่มีผู้บาดเจ็บหลงเหลืออยู่แล้วก็จะมีแต่ศพของผู้เสียชีวิตนะครับที่ค่อนข้างที่จะนอนเสียชีวิตกระจัดกระจายอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ คือเจ้าหน้าที่ยังเข้ามาในพื้นที่แล้วก็รอกำลังที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือว่าอำนวยความสะดวกก่อนที่จะไปข้างนอกใช่ไหมคะ
ขออีกทีครับไม่ได้ยินเลย
ค่ะ สำหรับการที่ลงในพื้นที่แล้วการประเมินด้วยสายตาค่ะพื้นที่ตรงไหนจุดไหนได้รับความเสียหายมากที่สุดคะ
ครับ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะฮะจะเป็น เบื้องอันแรกเลยเนี่ยจะเป็นสี่แยกตรงเกาะกลางถนนซึ่งเป็นจุดที่จักรยานยนต์เนี่ยเขามาจอดทิ้งไว้ก่อนที่จะ
ค่ะ
ระเบิดขึ้นนะฮะนั่นคือจุดแรกแล้วก็จะมีพื้นถนนเนี่ยได้รับความเสียหายเนี่ยทรุดลง เป็นหลุมลึกอะฮะประมาณ 15-20 เซนนะครับเท่าที่ ผมคะเนด้วยสายตาเพราะเจ้าหน้าที่กันให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปใกล้มากแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมพยายามสังเกตอยู่เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
ตัวองค์ศาลพระพรหมอะฮะที่อยู่ตรงสี่แยกเนี่ยผมยัง
ค่ะ
ครับ
ไม่เห็นว่า ได้รับความเสียหายอย่างไรหรือเปล่าแต่คิดว่าก็น่าจะได้รับความเสียหายบ้างรวมไปถึง รั้วนะครับรั้วที่กั้นตรง ริมฟุตบาทนะฮะก็คือค่อนข้างที่จะเสียหายขนาดหนักแล้วก็ ที่สำคัญก็จะมีซากจักรยานยนต์บอมนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นคันก่อเหตุนะครับรวมไปถึงจักรยานยนต์ที่ของผู้เคราะห์ร้ายฮะที่จอดอยู่ใกล้เคียงกันตอนที่รถติดเนี่ยก็
ครับ
จอดล้มระเนระนาดอยู่ประมาณดูแล้ว เกือบ10 คันครับ
ค่ะ
ครับคุณมีนครับในขณะนี้มีการเปิดเผยสาเหตุเบื้องต้นหรือยังครับว่าเกิดจากอะไรครับ
ตอนนี้นะฮะยังเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะเพราะว่าเนื่องจากว่าอยู่ในระหว่างการเข้าเคลียร์พื้นที่แล้วที่สำคัญเลยก็คือว่าผมได้รับรายงานมาว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังจะ กู้ระเบิด ที่เหลืออีกหนึ่งลูกนะครับถ้าเป็นไปได้นี่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ขยายพื้นที่ปิดไม่ให้สื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าเนี่ยได้ขยายล่นออกมา
ค่ะ
อีกประมาณ100 เมตรคาดว่าน่าจะทำการ เคลียร์ระเบิดนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมขออนุญาตถามแป๊บนึงนะครับ
ครับครับ สถานการณ์ในขณะนี้
พี่ครับอันนี้เคลียร์ระเบิดเหรอพี่ อ๋อตอนนี้กำลังเคลียร์ระเบิดอยู่ครับ
ครับหมายความ
ตอนนี้กำลังกู้ระเบิดเจ้าหน้าที่กำลังจะ เข้ากู้ระเบิดนะฮะ
ว่า
เท่าที่สอบถามได้ครับผม
มีการพบระเบิดอีกหนึ่งลูกขณะนี้อยู่ใกล้เคียงพื้นที่เกิดเหตุถูกไหมครับ
ขออีกทีนึงครับ
ขณะนี้มีการพบระเบิดอีกหนึ่งลูกอยู่ใกล้เคียงพื้นที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ขณะนี้ EOD ก็อยู่ระหว่างทำการเก็บกู้วัตถุระเบิดนี้อยู่
ใช่ใช่ฮะใช่คือตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์พื้นที่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็
ครับ
สื่อมวลชนนะฮะเข้าใกล้ที่เกิดเหตุมากเกินไปคิดว่าอีกไม่น่าจะเกิน5 นาทีครับน่าจะกู้ได้ครับ
ครับ
ครับ
ระเบิดที่พบขณะนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นมีแค่หนึ่งลูกใช่ไหมครับ
มีอีกหนึ่งลูกครับใช่ครับมีอีกหนึ่งลูก
ครับบรรยากาศพื้นที่โดยรอบขณะนี้เป็นยังไงบ้างครับประชาชนชุลมุนวุ่นวายไหมครับ
ฮัลโหลขออีกที่นึงครับ
บรรยากาศโดยรอบพื้นที่ขณะนี้ประชาชนเป็นยังไงบ้างครับชุลมุนวุ่นวายไหมครับที่กันพื้นที่อยู่
โอ้โห คุณ รพัฒน์สิทธิ์ครับเป็น
ครับ
ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะโอลหม่านและโกลาหล
ครับครับ
ขณะนี้ผมยืนอยู่ตรงบริเวณเกาะกลางถนนนะฮะใต้สกายวอล์กซึ่งถัดมาจาก
ครับ
จุดเกิดเหตุประมาณน่าจะ150 เมตรเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะชุลมุนวุ่นวายนะฮะมีไทยมุงแล้วก็ต่างชาติมุงเกาหลีมุง
ครับ อืม ครับ
ญี่ปุ่นฝรั่งมุงเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะจนอยู่บนสกายวอล์กครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเชื่อว่าในตอนนี้นะคะก็จะมีภาพออกมานะคะให้กับทางคุณผู้ชมได้เห็นค่ะแต่เชื่อว่าถ้าหากคุณมีนนะคะได้ลงในพื้นที่และมีการตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมว่าในขณะนี้การเก็บกู้ระเบิดอีกหนึ่งลูกเนี่ยหากทำการเสร็จสิ้นเรียบร้อยก็จะมีการแจ้งเข้ามายังสถานีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ได้ครับโอเคครับ
ยังไงระมัดระวังตัวด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณรพัฒน์สิทธิ์ครับ
ครับผมนั่นเป็นผู้สื่อข่าวของเรานะครับที่ก็ลงไปในพื้นที่แล้วก็รายงานสดๆเข้ามานะครับมีรายงานจากผบ.ตร.ที่ลงไปในพื้นที่นะครับก็บอกว่าเปิดเผยว่าคนร้ายเนี่ยนำระเบิดแสวงเครื่องขนาด4ปอนด์รัศมีทำลาย100เมตรนะครับไปวางไว้ที่บริเวณประตูรั้วศาลพระพรหมก็มีผู้บาดเจ็บตามที่ได้บอกไปนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ด่วนทั้งหมดที่เราได้รายงานให้คุณผู้ชมทราบในตอนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะเชื่อว่าเดี๋ยวเราจะมีการรายงานเข้ามาอีกครั้งนะคะในรายละเอียดอื่นๆว่าเป็นอย่างไรบ้างสามารถนะคะเข้าเก็บกู้ได้เรียบร้อยสำเร็จหรือเปล่านะคะก็จะได้ติดตามกันค่ะทาง MetroTV ในตอนนี้นะคะไปพบกับรายการที่น่าสนใจจากทางสถานีค่ะ